สวัสดีครับ พบกับน้องเหลิมเช่นเคยนะครับผมวันนี้จะมาทำน้ำจิ้ม นะครับผมกุ้ยช่ายมังสวิรัติเจแบบไม่จำเจนะครับผมแบบว่า ซื้อกุ้ยช่ายมาเป็นกล่องนะครับผมแล้วน้ำจิ้มมันหมดไปนะครับผมแล้วก็เหลือ 4-5 ชิ้นก็เลย อาจจะทำแบบสูตรรวบรัดตัดตอนนะครับผมอัตราส่วนก็ขึ้นให้หน้าจอแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะบอกล่วงหน้าอีกรอบหนึ่ง นะครับผม ใส่ซีอิ๊วดำไป ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับผมพริก สดนะครับผมประมาณ 2-3 เม็ดก็แล้วแต่ความชอบของเราว่าเราชอบเผ็ดหรือชอบไม่เผ็ดนะครับผม น้ำส้มสายชู1ช้อนโต๊ะนะครับผม เกลือนิดหน่อยนะครับผม น้ำตาลทรายแดง1ช้อน โต๊ะนะครับผม แล้วก็คนคนคนนะครับผมอันนี้ผมใส่เกลือไปนิดหน่อยนะครับผมแล้วเราก็ชิมให้รสชาติตามที่เราชอบตามสไตล์ของเรานะครับผม ปกติเขาจะใส่น้ำเปล่าแล้วก็ไปตั้งเตาใช่ไหมครับผมแต่ว่าอันนี้เรา กุ้ยช่ายมันเหลือแค่นิดหน่อยเองก็เลยเราจะทำแบบรวบรัดตัดตอนนะครับผมเราปรุงอะไรเรียบร้อยแล้วเราก็ไปเข้าไมโครเวฟสัก5วิ10วิก็ได้แล้วแต่เราให้น้ำตาลมันละลายหรือว่าเราจะ ไม่เข้าก็ได้เราก็ทานได้เลยก็ได้นะครับได้เหมือนกันนะครับผม นี่ก็ ปรุงผมปรุงแล้วเรียบร้อยแล้วผมก็มาตักทานเลยเพราะว่ากุ้ยช่ายผมเข้าไมโครเวฟแล้วเรียบร้อยแล้ว นะครับผม ก็ทำแบบสไตล์ง่ายๆนะครับผมก็เราก็อันนี้เป็นแบบว่า ไม่ได้ทำเยอะเราไม่ได้ทำน้ำจิ้มเยอะทำแค่นิดเดียวนะครับผมส่วนทำน้ำจิ้มกุ้ยช่ายก็สามารถทำไปทำ เห็นไหมรสชาติก็โอเคนะครับผมก็ประมาณลักษณะประมาณนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้ไม่มากก็น้อยนะครับผมลองไปทำทานดูนะครับผมแบบ ง่ายๆนะครับผมง่ายง่ายมากๆนะครับผม กุ้ยช่ายมันไม่เยอะก็เลยทำแค่นิดเดียวนะครับผมปกติก็ต้องตั้งเตาใส่น้ำใส่อะไรแต่เราทำแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน น้ำจิ้มนี้สามารถทำข้าวหน้าเป็ดข้าวหมูแดงอะไรได้หมดเลยนะครับผมก็ขอบพระคุณมากครับที่ติดตามนะครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ